บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากน้ำพระราชหฤทัยของแม่ฟ้าหลวง สู่ปวงชนชาวไทย จากน้ำพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ก่อเกิดโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ บ้านบ่อหวี เป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ที่ยั่งยืน
ประโยชน์นะครับอันดับแรกเลยนะครับประชาชนนะครับเขาก็จะมีรายได้นะครับในการประกอบอาชีพนะครับเขาเข้ามาทำงานกับเราแล้วเนี่ยเขา ไม่ได้เฉพาะเพียงแค่ ค่าแรงกลับไปอย่างเดียวนะครับเขาก็ได้รับความรู้นะครับในการเพาะปลูกเนี่ยการเลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงอย่างไรบ้างนะครับมีขั้นตอนวิธีหลายขั้นตอนนะครับการเพาะปลูกนี่ก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับในการดูแลเพาะปลูกกว่าจะได้ต้นพืชโตขึ้นมาให้เรารับประทานนะครับส่วนด้านอื่นๆนะครับเราก็เป็นทั้งแหล่งกระจายสินค้านะครับเราก็จะมีการรับฝากขายนะครับเพราะเราจะมีร้านค้าของเราเอง
นอกจากส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ด้านการทำเกษตรแล้ว ภายในฟาร์มยังจัดตั้งกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่
ส่วนมากผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาเป็นขนมแล้วก็จะมีกล้วยกับเห็ดนะคะ ถ้าเป็นเห็ดก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าก็เราจะมาแปรรูปเป็นเห็ดสามรสทุกอย่างจะเป็นสมุนไพรนะคะ ถ้ากล้วยก็จะมีกล้วยกวน แล้วถ้าเป็นทางเพื่อน้ำนมแพะก็จะแปรรูปเป็นสบู่น้ำนมแพะ
และนี่คืออีกหนึ่งโครงการจากน้ำพระราชหฤทัยของแม่ฟ้าหลวง สู่ปวงชนชาวไทย เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างแท้จริง ไทยเบฟขอบันทึก น้ำพระราชหฤทัยของแม่ฟ้าหลวง สู่ปวงชนชาวไทย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน